บวกมาบวกกลับทรงชัยเล็ก ยกกำลังความเดือดเร่งปิดเกม ชัยรักภาค2ทรงชัยเล็กเกียรติทรงฤทธิ์เจ้าของฉายาเตี้ยมหาภัยส่วนสูง 156 เซนติเมตรวัย 23 ปีมาจากสมุทรปราการนะคะ เตรียมรื้อแมตช์ย้ำชัย รักเอราวัณกำปั้นสายบวกวัยเดียวกันมาจากปัตตานีนะคะ ที่เคยต่อกรกันมาแล้วอย่างถึงพริกถึงขิงในภาคแรก โดยทั้งคู่พร้อมกลับมาวัดฝีมือให้รู้ดำรู้แดงในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคปเวท 116 ปอนด์ในฐานะคู่เอกศึกวันลุมพินี 71 ถ่ายทอดสดจากสนามมวย เวทีลุมพินี รามอินทราวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ คู่แรกเวลา 19:03 น.สำหรับทรงชัยเล็กที่ฝึกซ้อมชกมวยตั้งแต่อายุ 8 ขวบ โชว์ฟอร์มได้ใหญ่เกินตัวในศึกวันลุมพินี โดยเก็บชัยชนะไป 5 ไฟต์รวดเลยนะคะ พร้อมเงินโบนัสไปกว่า 1,400,000 บาทนะคะนำมาซึ่งการได้เซ็นสัญญานักกีฬาวันมูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐราวๆ 3,700,000 บาทไทยนะคะ มาครองเป็นคนที่ 8 ของรายการนะคะ และเป็นที่รู้จักในฐานะจอมบู๊ร่างเล็กนะคะ ที่พร้อมประกาศศักดาให้แฟนมวยทั่วโลกได้รู้จักฝีมืออย่างเต็มตัวนะคะ เปิดตัวบนเวทีระดับโลกศึก ONE Fight Night 21 ลีเกียน พบกับอเล็กซิสเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทรงชัยเล็กไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยต้องผิดหวัง ซึ่งเจ้าตัวทำเกมบู๊ต้าน สไตล์ถนัดไล่ทุบชนะนิโคสันเลเทซิวา คู่ชกจากบราซิล ไปด้วยคะแนนเอกฉันท์เพิ่มสถิติไร้พ่ายในวันเป็นไฟที่ 6 ช่วยเสริมความมั่นใจนะคะ และพร้อมเจอกับคู่ต่อสู้ทุกรายการที่ขวางหน้าอยู่เลยนะคะ กลับมาครั้งนี้ทรงชัยเล็กต้องเจอกับรักคู่ปรับเก่าที่เขาเคยชนะมาอย่างดุเดือดถึงขั้นผลัดกันลงให้กรรมการนับรวมกันถึง 3 ครั้งในศึกวันลุมพินี 41 เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 โดยถือเป็นอีกหนึ่งไฟที่เข้ามารอคอย พร้อมระเบิดความมันให้ถูกใจผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ทรงชัยเล็กได้กล่าวว่า ผมคิดเอาไว้แล้วว่าสักวันตัวเองจะได้รีแมตช์กับรักอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ เมื่อรู้ว่าได้ชกกับเขา ผมตั้งใจมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่ใช่มวยธรรมดา ดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยช่อง7สีรุ่น 115 ปอนด์ประเทศไทย รุ่น 108 ปอนด์นะคะ และยังไม่เคยแพ้ให้ใครนอกจากผมทำให้ผมต้องขยันมากขึ้น และผมต้องเอาชนะให้ได้อีกครั้ง ถ้าเขาเปิดเกมมา ผมก็พร้อมเปิดเกมบวกกับแน่นอนครับผลงานระหว่างทรงชัยเล็กกับรักนะคะ ถูกแฟนมวยหลายคนยกยอให้เป็นไฟแห่งคุณภาพพ.ศ.
2566 เลยนะคะทรงชัยน้อยยังคงไม่ค่อยพอใจผลงานเพียงเท่านั้น โดยเตรียมตัวยกระดับความมันในการต่อสู้รักให้ระอุมากขึ้นไปอีกขั้นในภาค 2 นะคะ ทรงชัยน้อยได้กล่าวขึ้นอีกว่ารักเป็นนักมวยที่ต่อยคมออกอาวุธหนักเหมือนเดิม แต่ได้ชกกันจริงๆแล้ว เขามีหมัดมีข้อมีเตะมีลูกอันตราย พอสมควรเลยค่ะพี่ๆไฟแรกที่พบกับรักผมไม่คิดว่าจะเดือดขนาดนั้น ผมดีใจมากที่แฟนมวยชอบ แต่ผมยังต้องปรับแก้ไขอะไรอีกหลายๆอย่าง เพราะการที่ไปชกระดับที่สูงกว่า ต้องเจอกับคนที่เก่งกว่านี้ ถ้าผมอยู่แค่นี้คงสู้เขาไม่ได้ ไฟนี้ผมปรับแก้เกมมาต้องระวังลูกดึง บวกและศอกของเขามากเป็นพิเศษ ผมไม่มีความกดดันอะไร เพราะว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราต้องแพ้หรือชนะ แต่เรามาทำให้ดีที่สุดกว่านี้ครับ รูปเกมไฟนี้น่าจะเปิดเกมบู๊กันสนุกแน่นอน แต่ผมไม่ได้คิดเหมือนเดิม คืออาจจะมีน็อกเกิดขึ้นได้ เพราะทางฝ่ายรักเองก็ไม่อยากให้เกมยืดเยื้อ ส่วนผมก็ไม่อยากสู้เกมยาวด้วยเหมือนกันครับ งานนี้ทรงชัยเล็กมองว่าการย้ำแค้นรักเป็นเหมือนบททดสอบครั้งสำคัญเลยนะคะ ที่จะพิสูจน์ฝีมือการชกของตัวเอง ให้แฟนมวยทุกคนได้เห็นว่าพร้อมแล้วที่จะมุ่งไปข้างหน้าไล่ล่าความสำเร็จในระดับโลกต่อไปให้ถึงจุดสูงสุดนะคะ และทรงชัยน้อยได้กล่าวอีกว่า เป้าหมายที่ผมวางเอาไว้คือการชกเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมมุติผมได้มีโอกาสชิงแชมป์ผมก็อยากทดสอบฝีมือ ว่าเรามีความสามารถถึงระดับไหนแล้ว อยากรู้ตัวเองมีความสามารถเทียบเท่ากับรุ่นพี่ๆได้ไหม ผมไม่ได้อยากเจอใครเป็นพิเศษ แต่แค่อยากทำฟอร์มให้ดีขึ้นต่อไป ส่วนไฟต์นี้สำคัญมาก เพราะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเขาอยากมาแก้มือผมในการรีแมตช์ครั้งที่ 2 ผมก็ต้องสู้เต็มที่กับเขา ไม่มีใครอยากให้แพ้ ผลจะแพ้หรือชนะยังไงไม่รู้ แต่ผมทำให้เต็มที่แน่นอนครับ ข่าวมวยวันนี้ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวนี้ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของน้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัด